เสร็จแล้วครับผม ใส่กระมังลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะหั่นหัวปีครับผม ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับผม ไม่ให้มันดำนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูสักหน่อยครับผม เนี่ยกรีดออกครับผม ตรงนี้ นี่ครับ แกนเราไม่เอานะครับ นี่ออกแบบนี้นะครับ ซอยบางๆแบบนี้นะครับ ซอยได้หลายแบบครับผม แล้วแต่นะครับ โอเค ใส่ลงไปในน้ำที่เราแช่สารส้มกับเกลือครับผม อีกการมา บางคนก็เอาออก บางคนไม่เอาออกนะครับ แล้วแต่ครับผม กินได้ครับผม ถามว่ากินได้ไหมกินได้ครับผม ซอยอย่างนี้ครับ ซอยยิกๆนะครับ ซอยไปเลยครับผม ไม่ต้องกลัวนิ้วหายนะครับ รับรอง ซอยไปเลย นี่ครับ แบบนี้ครับผม ใส่ลงไป ซอยยิกๆครับผม ซอยถี่ๆครับผม เรียบร้อย ใบมะกรูดครับ วิธีการซอยใบมะกรูดครับ ตรงนี้จะทำให้ดูนะครับ เอาใบมะกรูดมาเรียงใส่กันแบบนี้นะครับ นี่ครับ ใบเล็กใบใหญ่มาเรียงทับๆกันแบบนี้นะครับ มันจะซอยง่ายนะครับ นี่ สามารถถอยยิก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 ได้เลยครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ม้วนนะครับ พับใบมะกรูดแบบนี้ครับ บีบม้วนเลยครับผม นี่ครับมันเป็นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ทำการนะครับ ซอยผม โอ้ยมีดกระบอกเขาพี่น้องเลยนี่ครับ ซอยยิกแบบนี้ครับ จะซอยง่ายครับผม ละเอียดยิบเลยครับผม อันนี้มีดมันไม่ค่อยเข้านะครับ นานๆจะได้ใช้มีดใหญ่นะครับ นี่ครับซอยแบบนี้ครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ ใส่ลงไปเลยครับผม ใส่ไป หมูที่เราสับไว้ใส่ลงไปครับผม บีบน้ำออกครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับผม มาปรุงกันเลยครับผม ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะครับพริกแกงเผ็ดพอประมาณนะครับผม เสร็จแล้วพี่น้องนี่ครับ ใส่หลายๆพะเยชูครับผม ใส่หลายๆยังแซ่บครับผม เดี๋ยวจะปรุงมักนะครับประมาณนี้ครับผม ตามด้วยน้ำปลาครับผมปรุงง่ายๆสัก 2-3 รอบนะครับ กะเอาครับผมโอ้ 4 5 6 7 8โอเคใส่ลงไปครับผม เสร็จแล้วพี่น้อง <coughs> อันนี้ลุงแอ๊กทำกินนะครับแต่ก็ ต้องใส่ถุงมือครับกันดราม่านะครับ จริงๆทำกินเองไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับขี้มือเราเนี่ยมันอร่อยที่สุดแล้วครับผม นี่ครับทำการคลุกเคล้าขยำให้เข้ากันนะครับ ทำง่ายครับผมเมนูนี้แต่อร่อยครับ ทอดมันหัวปลีใส่หมูสับนะครับลองทำตามลุงแอ๊กพาแซ่บได้นะครับเมนูนี้อร่อยเอาเสร็จแล้วครับผมเราก็ นี่ครับ ใส่แป้งกรอบลงไปนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ ใส่แบบนี้ คลุกเคล้า ให้มันเหนียวนะครับให้แป้งมันเกาะ ลองพอประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าต่อไป บีแบบนี้เลยนะครับให้เครื่องปรุงทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ากันครับผม ใบกะเพราลงไปครับผมเวลาทอดนี่มันเข้ากันมันหอมครับผมหรือใครจะใส่ใบโหระพาก็ได้นะครับแต่ลุงเล็กชอบใส่ใบกะเพราครับมันจะกินเข้ากันเผ็ดร้อนนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ทำการขยำนะครับ ทอดมันนี่ต้องตีมันเข้ากันนะครับ ถ้าเป็นปลากายนี่ยิ่งเหนียวครับผมนี่ครับแบบนี้ครับยกมาอย่างเงี้ย ตีลงไปนะครับ ถ้าเป็นพวกทอดมันปลากายทอดมันอะไรเนี่ยเขาจะตีแบบนี้นะครับมันจะเหนียว โอเคครับผมได้ทีแล้วเดี๋ยวไปทอดกันเลยครับผม นี่ครับมาทอดกันเลยครับผมหมักเสร็จแล้ว ใช้ช้อนตักแบบนี้นะครับ ทอดง่ายครับผม ก็เปิดไฟกลางๆนะครับให้น้ำมันลดก่อนนะครับค่อยลง ตรงนี้ทำก็ไม่ยากนะครับแต่มัน อร่อยครับผม กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยข้าวสวยก็อร่อยครับผม นี่ครับพอลงแล้วเราก็เร่งไฟสักนิดครับผมอย่าให้ไฟมันเบามากนะครับเดี๋ยวมันจะอมน้ำมันครับผม ครับพลิกด้านครับผม นี่ครับทอดง่ายไม่ติดกระทะเลยนะครับขอให้ตอนเราลงก็ให้น้ำมันมันร้อนๆหน่อยครับผม สีสันสวยงามครับผม สีเหลืองอร่ามน่าทานครับนี่ยังไม่สุกนะครับเนี่ยอันนี้กลับลองกลับดูก่อนครับผม ทอดมันหัวปลีใส่หมูสับเมนูง่ายๆครับผม ทำแล้ว มันอร่อยครับผมเดี๋ยว มาดูตอนสุกนะครับทอดเสร็จแล้วว่าสีสันจะน่าทานขนาดไหนนะครับ กลับอีกด้านครับผม เหลืองสวยน่าทานครับ ได้แล้วครับ โอ้โห เสร็จแล้วก็นำมาพักน้ำมันก่อนนะครับ เทลงจานครับผม สีอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าไฟมันมืดหน่อยครับผม แต่จริงๆแล้วมันสวยนะครับ ไปเดี๋ยวไปทอดต่อครับผม ได้แล้วครับผม รอบที่สอง สวยงามครับ เสร็จแล้วครับผมแผ่นที่สอง โอ้สีก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผมแต่ดำไปนิดแต่ว่ามัน บ้านเรามันมืดด้วยครับผมแต่มัน ดูอย่างนี้ไม่ค่อยสวยครับผมแต่มันก็สีเหลืองกรอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ครับลุงเอ็กเอาออกมาถ่ายข้างนอกนะครับนอกในบ้านไฟมันมืดครับผม นี่ครับออกมาถ่ายนอกบ้านสีก็จะสวยแบบนี้แหละครับ นี่ครับลุงเอ็กถ่ายคลิปถ่ายอะไรในบ้านนะครับมันก็เลยมืดไปหน่อยถ้าออกมาข้างนอกเนี่ยมันจะแจ้งนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับผมทอดมันหัวปลีนะครับทำตามลุงเอ็กพาแซบได้นะครับเมนูง่ายๆทำง่ายกินง่ายอยู่ง่ายครับผมแต่อร่อยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม